สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำ robot cleaner นะครับของแบรนด์ INTEX เรานะครับผม ปี 2020 เนี่ยครับก็มีการ ปรับปรุงพัฒนาให้ประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าในชุดประกอบด้วย อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัว robot นะครับ แล้วก็จะมีสายยางนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นตัวกรองนะครับผม แล้วก็จะมี คู่มือนะครับ แล้วก็แปรง10 ชิ้น นะครับเป็นอุปกรณ์อะไหล่เสริมนะครับ เวลามันสึกไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแปรงเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้เรามาดูนะครับในตัว body กันนะครับ ตัวข้างใต้นะครับก็จะมีตัว กรองฟิลเตอร์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวนี้เหมือนเดิมยังเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของตัวโมดูลเกียร์ของตัวนี้นะครับ แต่ส่วนที่เขาพัฒนาเพิ่มก็จะเป็นตรงล้อนี่นะครับ สังเกตว่ามันจะมีเล็กๆแค่ตรงกลางนะครับ เพราะว่า รุ่นเดิมอาจจะมีการสึกนะครับทำให้ ตัว รถนะครับ ตัว body มันครับทำให้ วิ่งช้าหรืออืดไปเลยนะครับ ถ้ามันมีตัวดอกยางตรงนี้สึกนะครับ ตอนนี้เขาก็แก้ไขพัฒนาแล้วนะครับ ในส่วนของสายยางนะครับ ก็จะเป็น แบบรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้จะไม่มีเป็นท่อเฟกนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำรั่วไปตรงข้อต่อนะครับ เป็นจุดหมุนนะครับ ตัวนี้ก็พัฒนาขึ้นนะครับ การต่อใช้งานนะครับ ตัวนี้เราก็จะ ต่อเข้ากับตัว ด้านจ่ายนะครับ น้ำที่พุ่งเข้าในสระนะครับ เราก็จะใช้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ขันเข้าไปที่เกลียวด้านในตัวนี้นะครับ ขันเข้าได้เลยนะครับ ส่วนปลายสายอีกด้านหนึ่งเราก็สามารถต่อเข้าได้เลยนะครับ แค่นี้ก็บีบนิดเดียวนะครับ เกลียวเป็นเกลียวพิเศษนะครับนี่ก็ล็อกได้เลยนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็ไปต่อกับที่ตรงเป็นเกลียวเหมือนกันนะครับ รุ่นก่อนอาจจะมีเป็น clamp ล็อกนะครับ แต่รุ่นใหม่เนี่ยอาจจะเป็นนี้เลยครับล็อกง่ายๆครับครึ่งเกลียวนี่ก็แน่นเลยนะครับ ตัวนี้ออกแบบเกลียวพิเศษนะครับ แค่นี้เราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ รุ่นใหม่ประสิทธิภาพดีกว่าเดิมนะครับ
ครับจะมาสอนวิธีการต่อ Auto Robot นะครับ ตัว robot ตัวนี้นะครับผม ก็หลังจากเรา ต่อสายจาก robot มาแล้วเราก็โยน robot นะครับลงในน้ำเลยนะครับผม แล้ววิธีการต่อนะครับต่อเข้าต่อใส่หัวจ่ายนะครับวิธีขั้นตอนแรกนะครับขันตัวนี้ออก นะครับผมมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับตัวนี้เราเก็บไว้ตัวนี้เราเก็บไว้นะครับผม แล้วตัว robot นะครับจะมีตัวนี้มาให้นะครับผมเราก็ใส่ตัวนี้นะครับเข้าเกลียว แรกนะครับผม ใส่เข้าไป แนะนำการทำทุกครั้งนะครับแนะนำให้ปิดเครื่องก่อนเพราะว่าถ้าไม่ปิดเครื่องแล้วเราทำเลยเนี่ยมันจะมี pressure แรงดันน้ำออกมานะครับทำให้เราไม่สามารถหมุนได้นะครับผม ขานนนี้ไม่ต้องแน่นมากนะเอาแค่ตึงมือพอนะครับผม ต่อไปนะครับหัวสายนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม เสียบเข้าไปนะครับผม โอเคแล้วเราก็เปิดเครื่อง นี่นะครับหลังจากเราต่อสาย robot แล้วนะครับ robot ก็จะวิ่งทำงานลักษณะนี้นะครับผม นะครับ robot นะครับก็จะ ดูดพวกใบไม้เศษดินอะไรต่างๆนะเข้าไปในท้อง ของมันนะครับผม ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม ตามทิศทางของมันเองนะครับผม robot จะทำงานพร้อมกับเครื่องปั๊มเท่านั้นนะครับผม ถ้าเครื่องปั๊มหยุดทำงานตัว robot ก็จะหยุดทำงานด้วยนะเพราะว่าตัว robot ต้องใช้ pressure แรงดันของ น้ำเข้าสระเนี่ยครับไปดันเฟืองข้างในตัวของมันนะครับผม มันจะวิ่งไปของมันอย่างนี้นะครับผม วันนี้นะครับเชอแตมภูสปาขอสวัสดีครับ